เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 ได้ลงพื้นที่ช่วยสร้างความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุบริเวณหน้าโรงเรียนพิริยาลัยตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ด้วยนวัตกรรมกรวยยางจราจรสื่อสารเตือนภัยล่วงหน้าและป้ายพาข้าม มาในวันนี้ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 ของเราได้ลงพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามผลงานของนวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3เมื่อ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 พบว่าบริเวณหน้าโรงเรียนพิริยาลัย ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นักเรียนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทีมงานจึงนำนวัตกรรมกรวยยางจราจรสื่อสารเตือนภัยล่วงหน้า และป้ายพาข้าม ผลงานของอาจารย์เอกราชเจริญสวัสดิ์หัวหน้าสาขาวิชาช่างไฟฟ้า วิทยาลัยการอาชีพพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรามาช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับน้องๆ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ Walk Smart เดินเท้าอย่างไรให้ปลอดภัย ความรู้เรื่องป้าย และเครื่องหมายจราจรต่างๆ พร้อมทาสีทางข้ามทางม้าลายใหม่ เพื่อให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น และปิดท้ายกิจกรรมด้วยขบวนพาเหรดรณรงค์ความปลอดภัย เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนอีกด้วยครับ
ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 เรากลับมาที่โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้น้องๆสามารถที่จะเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยและอุ่นใจครับ
ในทุกเช้านักเรียนอาสาสมัครรักษาดินแดนจะนำกรวยยางจราจรสื่อสารเตือนภัยล่วงหน้ามาติดตั้งก่อนถึงบริเวณโรงเรียนทั้งสองฝั่งพร้อมนำกรวยยางเตือนภัยนักเรียนก่อนข้ามถนนไปติดตั้งบริเวณทั้งสองประตูของโรงเรียนและใช้ป้ายพาข้ามเพื่อช่วยให้น้องๆนักเรียนข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยซึ่งในการปฏิบัติงานนั้นนักเรียนอาสาสมัครจะปฏิบัติงานด้านการจราจรร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองแพร่จนถึงเวลาเข้าเรียนจึงจะยกกรวยจราจรสื่อสารเตือนภัยล่วงหน้านี้เก็บเข้าที่และทำเช่นนี้อีกครั้งในช่วงเวลาเลิกเรียนครับ
เขตเนี่ยเป็นเขตโรงเรียนครับผมอาจจะมีเด็ก ข้ามถนนจะช่วยเตือนก่อนข้ามถนนเนี่ยครับให้มองซ้ายมองขวาเพื่อมองความปลอดภัยถึงจะข้ามถนนได้ครับ
กรวยยางปกติเนี่ยก็จะทำให้คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนได้ใช้ความระมัดระวังนะครับและถ้ายิ่งมีประกอบนี่มีแสงเข้ามาประกอบอีกหรือเสียงเข้ามาเองครับจะให้ผู้ขับขี่เนี่ยปฏิบัติยังไงนะครับนะมันก็จะทำให้เกิดการ ลดอุบัติเหตุได้
จากผลสำเร็จของการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนหน้าบริเวณโรงเรียนทางสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ได้สนใจในนวัตกรรมเพื่อนำมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนเช่นโรงเรียนเทศบาลวัดหัวข่วงซึ่งเป็นโรงเรียนเป้าหมายที่จะนำนวัตกรรมนี้ไปสร้างความปลอดภัยในการข้ามถนนของนักเรียนครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดหัวข่วงนี่เป็นโรงเรียนซึ่งอยู่ในย่านชุมชน มีถนนซึ่งไม่ใช่ถนนสายหลักรถที่ขับวิ่งผ่านด้วยความเร็ว บางครั้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับเด็กนักเรียน
โรงเรียนเทศบาลวัดหัวข่วงตั้งอยู่ในเขตเมืองแพร่ ถนนเส้นทางหลักในการเดินทางไปกลับของนักเรียนคือ ถนนคำแสน ถนนขนาดเล็ก 1 ช่องทางสวนกันไปมา ประกอบกับบริเวณทางเข้าอยู่ใกล้กับสามแยก ที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรรถที่สัญจรไปมาใช้ความเร็วสูง หากไม่สังเกตก็จะไม่เห็นป้ายเตือนเขตโรงเรียนให้ระวังนักเรียน
ความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ความเสี่ยงของอุบัติเหตุบริเวณหน้าโรงเรียนนั้นมีความเสี่ยงมาก มันมี3แยก ผู้ขับขี่สัญจรไปมาขับขี่อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นปัญหามันย่อมจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่คาดคิด
วันนี้นะครับทางทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 กับโรงเรียนพิริยาลัยนะครับได้นำนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยมามอบให้กับน้องๆที่โรงเรียนเทศบาลวัดหัวข่วงแห่งนี้ครับ
หยุด มองซ้าย มองขวาเพื่อปลอดภัย
สำหรับการข้ามถนนของน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดหัวข่วง เดิมทีใช้วิธีการโบกธง แต่ที่ผ่านมาวิธีนี้ไม่เป็นที่ประสบผลสำเร็จ มาในวันนี้ นวัตกรรมกรวยยางจราจรได้ถูกส่งต่อมายังโรงเรียนวัดหัวข่วง โดยทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 และตัวแทนจากเทศบาลเมืองแพร่ สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ และโรงเรียนพิริยาลัยได้นำกรวยยางจราจรสื่อสารเตือนภัยล่วงหน้า และป้ายพาข้ามถนนมามอบให้ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับน้องๆในการข้ามถนนบริเวณหน้าโรงเรียนครับ
พอดีได้ต่อยอดจากโรงเรียนพิริยาลัยมาต่อยอดที่โรงเรียนเทศบาลวัดหัวข่วงสำหรับหน่วยงานไหนหรือว่าทางโรงเรียนไหนที่ต้องการนวัตกรรม สามารถติดต่อหรือประสานงานทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ได้สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับ
นวัตกรรมกรวยยางจราจรสื่อสารเตือนภัยล่วงหน้าและป้ายพาข้ามเป็นเพียงแค่นวัตกรรมส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่จะช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับท้องถนน อีกส่วนหนึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ใช้รถใช้ถนน ต้องช่วยกันระมัดระวังรักษากฎจราจร แล้วก็มีน้ำใจต่อกันครับสัปดาห์หน้าทางทีม Toyota คนจริงสร้างสุขปี 3 เราจะไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนใดต้องติดตามชมครับ
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้โครงการ Toyota คนจริงสร้างสุข หานวัตกรรมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง www.thairealtv.com ครับ